มาไหว้พระวัดพระธาตุหนองบัวครับพี่น้อง วัดพระธาตุหนองบัวบ่ได้มาเหิงแหละครับพี่น้องเลยถือโอกาสมามื้อนี้ล่ะ ของเพิ่นดีแรงจัดรูปแบบได้ดีได้ชัดเจน ชัดเจนดีหลายนี่ คือวัดวาอาราม สวยงาม มีฝรั่งมังค่ามา ถ่ายรูปแหน่ แต่บรรยากาศครับพี่น้องตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆ นี่ นี่คือพระธาตุหนองบัว พระธาตุหนองบัว ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องได้บรรยากาศ พิกัดอยู่ในโตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดพระธาตุหนองบัวครับ มีจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป โอ้ งามครับ พระธาตุเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ วัดพระธาตุหนองบัว จุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป และมีพญานาคราช พระนางปทุมมา นี่ครับ พญานาคสองตน สาธุ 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 ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ข้าพเจ้า พบแต่ความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภเด้อ เบิดหนี้เบิดสินล่ะครับ เบิดหนี้เบิดสิน นี่คือ หน้าแท่น ท่านปู่กฤษกรกฎนาคราช กับท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินี นี่แหละครับพี่น้อง วัดพระธาตุหนองบัว สวยงาม น่าเคารพศรัทธา น่ากราบไหว้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้างในนำกันครับพี่น้องโอ้ย เข้าไปดูข้างใน ข้างในใสสะอาด สะอาดสว่างสงบ สะอาดสว่างสงบนี่แหละครับพี่น้อง วันนี้คนไม่ค่อยมาเยอะครับตอนเย็น คนมาน้อย ทั่วอาณาบริเวณโอ้สะอาดสะอ้าน สงบร่มเย็นเหมาะกับการมาปฏิบัติธรรม แม่นหยังบัดนี้ <laughs> พี่น้อง มีฮอดเห็ด เห็ดเพิ่นขึ้น โอ้ยเฮ็ดจั่งใดคือเป็นโรควูบจั่งซี้ล่ะบัดนี้ เพิ่นคือขึ้นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เลขหยังแหน่ล่ะนี่ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเบิ่งเอาเบิ่งเอา ให้โชคให้ลาภ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบรมธาตุช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หมดทุกข์หมดโศก เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้ชมคลิปนี้ ได้รับผลาอานิสงส์ ไปนำกันเด้อครับพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความ คนรักคน เมตตา สุขภาพแข็งแรง ตลอดปีตลอดไปล่ะครับพี่น้อง อ้าวขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ